Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 เวลา 4 โมงเย็นนะคะ วันจันทร์มาดูกันซิว่ากราฟจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆ EU กราฟไม่สวยแล้วแหละ มีความทิ้งไส้อยู่นะ สลับสับเปลี่ยน เป็นเทรนขึ้นนะคะ แต่เป็นเทรนขึ้น ไปแบบเรื่อยๆ เคลียร์แนวกันก่อนนะคะ เข้ามาถึง แต่เราก็จะตีแนวกันก่อนเนาะ กำลังเป็นเทรนขึ้นแล้ว จุดนี้ที่เห็นปัจจุบันนะคะ ยังไม่ผ่านไส้ของอันนี้นะ แต่ขึ้นมาทดสอบไปแล้ว งั้นเราก็จัดตรงนี้เลย สะดวกที่ นะคะ แนวต้าน ที่ชิดที่เนื้อ 1เส้นและปลายไส้สูงสุด1เส้นของแนวที่เราดูนะ มี เส้นกิดอยู่ด้วยนะ แล้วปลายไส้ตัวนี้เรา เลือกที่โดจิเขียวนี่นะคะ ตรงนี้มีเส้นกรีดสีเหลืองเหมือนเดิม อยู่ใกล้กันมากเลยจริงๆเรา สีเหลืองอันเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องไปถึงสี ไม่ต้องไปเอาสีฟ้าก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ เอามาทำไมเยอะแยะเปลือง <laughs> แต่เขาเข้ามาถึงครึ่งแท่งแล้วนะ ก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แนวต้านนะแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งนะ นี่มาแนวรับนะ จะทะลุไหมเนี่ย อ้าว เดี๋ยวสิ แล้วเส้นเราหายไปไหนหมดเลยอะ โดนลบไปหมดเลยเหรอ โอ้ย เอาใหม่นะ ตีใหม่นะ ไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้โดนอะไรไป โดนลบเส้นไปหมดเลย ดูว่าหลุดไหม ถ้าหลุดก็ขยับแนวไปรอแนวบนนะคะ ตีแล้วตีอีก แม่คุณลุนช่อง รอวันนี้เลยดีกว่า เอาเป็นแนวปัจจุบันเลยนะคะ เพราะเขามี PA ด้วย แต่ว่ายังไม่แข็งแรงนะ เพราะว่าเขา เพิ่งสะดวกไปถึงเมื่อไม่กี่แท่ง แล้วก็กลับลงมานะ แนวรับนะคะ ที่นี่เลย มีเส้นกรีดอีกเหมือนกัน รอเส้นกรีดอีกนั่นแหละ เส้นกิจก็จะมีความช่วยอีกหนึ่งแรง แล้วก็ที่นี่แนวกว้างอยู่นะคะ แนวกว้างก็เหมือนเดิม แบบเราก็ต้องเป็น มี แนวซ้อน แนวซ้อนเราก็ เอาที่ปลายไส้นะ ซ้อนในโซนนะ เรียกว่าซ้อนในโซนเลยนะแบบนี้ ไปต่อ EG เคลียร์แนวเก่าก่อนนะคะ EG ตรงไหนเนี่ย ลงแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้แนว เทรนใหญ่ขึ้นอยู่ แต่เทรนเล็กเทรนย่อยคือลงนะคะ เราเห็นบนนี้เรารอบนนี้เลย ปลายไส้สูงสุด1เส้น และชิดที่เนื้อ1เส้น เล่นแนวไหนดี calibrate ดีกว่าเนาะ calibrate แนวนี้นะ แต่ว่า เป็นแนวซ้อนแล้วกัน คือเขามีหลายแนวอ่ะ อันเนี้ย แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาจะเล่นกับแนวไหน เราก็เลยต้องใช้สีขาว เพื่อให้รู้ว่าเวลาเขาขึ้นไปเขาจะเล่นกับแนวไหนส่วนใหญ่ เพื่อเราจะได้แบบว่าเอาไว้ดู เวลาเล่นต่อไปเราจะได้สังเกตว่าเราจะเล่นกับอันไหนนะคะ อันนี้มีเส้นกิจนะคะ ซึ่งกำลังมาเล่นอยู่เลย เส้นกิจสีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตีแนวก่อน นี่นะ โอ้ กลับขึ้นไปแล้วนะ ล่าสุดเลย เป็นไง แต่ก็มีความสลับกัน แล้วก็มีเป็นโดจิเล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ สลับกันแดงเขียวอะไรเงี้ย ยังมีความลังเลไม่แน่นอนว่า ยังไง แต่ก็ลงเรื่อยๆ GU GU ก็กำลังปรับตัวขึ้นนะ ถ้าเรียกได้ก็เป็นไซด์เวย์กรอบกว้างนะ ก็คือ 1 2 กำลัง จะทำยอดที่เสมอกัน เราขึ้นมารอแนวบนนี้นะคะ ปลายไส้สูงสุด1เส้นนะคะ แนวต้าน แล้วก็ชิดที่เนื้อ นี่คาลิเบตมาเลยนะ คือตัวโดจินี้นะ ผลักกราฟลงมาได้ไกลไกลเกิน 10-15 แท่งนะคะ ตรงนี้มีเส้นกิจอยู่ด้วยนะ เราสีเหลืองเลย ไม่ต้องถึงเส้นกิจ เอาตรงนี้แหละ สีเหลืองเลย สะดวกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขามีเส้นกิจใกล้กันเนาะ อันนี้ก็ให้เข้าใจเป็นที่ตรงกันนะคะ แต่แนวนี้ อยากได้แนวนี้นะ แนวนี้ก็ส่งกราฟนะ พักตัวนะคะ อันนี้เขาเรียกพักตัวเนาะ กราฟพักตัวนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเขาจะเล่นหรือเปล่านะ เพราะเขาก็ส่งกราฟจากตรงนี้ส่งกราฟขึ้นไปได้ไกล แต่มีพักตัวตรงนี้หน่อยนึงเป็นโดจิ ซึ่งก็สามารถเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกที ว่าจะเล่นไหมนะ ว่าวันจันทร์เขาจะเล่นกับกราฟดีไหม EJ นะคะ ไซด์เวย์เนาะ เคลียร์แนวเก่านะคะ ไซด์เวย์ลงไปเรื่อยๆ รอข้างบนเลย เอาเนื้อโดจินี้นะ คาลิเบตไป แล้วแนวล่างก็ใช้อันนี้เลยนะคะ เป็น เขียวกลืนกินก็ได้ หรือว่าแค่เอาเรียกแค่ถ้าเป็นรูปแบบแท่งเทียนเดียวก็โดจิ นี่โดจิแดงนะคะ แต่นี้ก็เขียวกลืนกินก็ได้ รูปแบบแท่งคู่แท่งสองแท่งนะคะ แท่งเทียนสองแท่ง ก็ เดี๋ยวรออีกหนึ่งคู่ โอ้ ไม่สวยเลยเนาะ ไส้แบบเนี้ย เทนลงนะคะ EU มาแล้ว ดูสิไม่ทันแล้ว หมดเวลาก่อนแล้ว เดี๋ยวดูอีกที ขึ้นไหมเอ่ย เดี๋ยวตี UJ ก่อน UJ ไปรอข้างบนเลย แนวนี้เลยนะคะ โดจินี้เลย ทิ้งกราฟไป พักตรงนี้หนึ่งแล้วก็ลงมานะคะ แล้วก็มา นี่มีเส้นกิจตรงนี้เล่นกันอยู่หลายหลายรอบเนาะ กระโดดขึ้นไปหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่หลุด มีเป็นเส้นกิจก็รอตรงเส้นกิจไป รู้สึกวันนี้จะชอบรอตรงเส้นกิจ ทิ้งซ้ายแล้ว อยู่กันตรงเส้นกิจนี่ ขึ้นไหม จะขึ้นหน่อยไหม ดู EG ก่อน โอ้ EG ทะลุนี่ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา UJ ยังไม่ได้ตีแนวรับเลย รีบกลับไปดูนะคะ มีไส้เล่นแล้วหนึ่ง มีเส้นกิจด้วย UJ ยังไง ไม่ได้ปิดบนแนวนะ เดี๋ยว จะทะลุไหม น่าจะทะลุอันเนี้ย เอาอยู่ไหม อันนี้ด้วยความเห็นเขาเป็นเส้นกิจด้วยนะคะ หรือว่าโดจิเอาไหวไหม หลายจุดอยู่ ไม่น่าไหว โอ้ ไหวนะคะ สรุป EG ไหวนะ ก็คือเรา เห็นตัวเนี้ย จริงๆอะเปิดคู่อื่นดูใช่ไหม แล้วคู่นั้นก็คือมีความคาดว่าน่าจะทะลุ แต่ว่าคู่นี้มาเห็นตัวนี้ เขาปิด ทิ้งไส้ยาวแล้วปิดเป็นเขียวอยู่ในแนวนะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงเพราะเขาปิดในแนวนะคะ ด้วยความที่แต่ว่าเราเห็นตรงนี้โดจิตัวนี้ส่งกราฟไปเขียวๆเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโซนของแรงซื้อทั้งหมดน่าจะยังพอผลักกราฟไปได้นะคะ เพราะอันนี้เขาทิ้งไส้ขึ้นไปสูงอยู่ แต่ว่ายังไม่พ้นแนวนะคะ ยังไม่พ้นแนวเนื้อ ซึ่งถ้าเราตีจริงๆก็คือจะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วพอคราวนี้แท่งนี้มา แท่งเข้า เห็นเขาเข้ามาหยุด มีความ มาถึงเส้นกิจ แล้วก็เป็นเส้นปลายไส้ของโดจิแท่งเขียวเมื่อกี้ด้วย ก็เลย กดขึ้นนะคะ พอกดขึ้นก็คือมาถึงแล้วก็มีความมีรีเจ็คอยู่ ก็แรงซื้อก็เข้าอยู่ตามที่ เราได้ วิเคราะห์ไว้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีแดงปนเลยไง เป็นเขียวขึ้นไปทั้งหมดเลย ก็คือโซนแรงซื้อทั้งหมดนะคะ ก็เลยคู่นี้ทำให้ ชนะไปค่ะ ปลายไส้มีความทำต่ำลงนะ แต่ปิดได้บนแนวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าอันนี้ ความปิดบนแนวเป็นโดจิเขียว แรงซื้อ ตรงนี้จะช่วยเอาไหวไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ปลายไส้เขามีความทำต่ำลงนะ จากตรงนี้มานี่ต่ำลงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเอาอยู่ไหมนะคะ อือหือ เขาแรงมาก โอเคค่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ ด้วยการที่เราดูการ reject นะคะ ก็คือแนวนี้เป็นแนวใหญ่นะคะ เป็นโซนของแรงซื้อเนาะ พูดเมื่อกี้พูดไปเป็นแรงขายหรือเป็นแรงซื้อไม่รู้ แต่ว่าแท่งเขียวคือแรงซื้อนะคะ ก็คือจากอันนี้ จากที่ย้อนอันเก่านะ นี่ ก็โซนแรงซื้อทั้งนั้นเลย ไม่มีสีแดงปนเลยเห็นไหม ไม่มีแรงขายปนเลยนะคะ แรงซื้อชนะหมดเลย ถึงแม้จะเป็นโดจิ แต่โดจิหลายๆแท่งก็มีความแข็งแรงนะคะ แล้วพอมาถึงตรงเนี้ย เขาก็ไม่ผ่านสักที ก็มีแรงซื้อดันกลับทุกทีเห็นไหม แรงซื้อจากตรงนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กลืนกินสีแดง กลืนกิน อันนี้ก็กลืนกินไป คราวนี้ไปถึงข้างบนก็มีความ ยังเป็นเขียวอยู่ ก็ยังไม่พ้นแนวเห็นไหม ยังอยู่บนแนวอยู่ พอตรงนี้กลับลงมาก็ สีแดงตรงนี้ก็เป็นโซนของแรงขายนะคะ มีความแข็งแรงด้วยเช่นกัน และเทรนก็ลงอยู่ คราวนี้ก็ลงมาแต่แรงซื้อเยอะกว่าก็ดันกลับไปขึ้นไปปิดได้บนแนว พอแท่งนี้ เขาปิดได้บนแนวอีกเป็นสีเขียวเข้าเลย แต่ว่าด้วยความที่ปลายไส้เขาเริ่มทำต่ำลงนะ แต่ก็ยังปิดสูงได้บนแนวอยู่นะคะ แล้วพอคราวนี้ แท่งที่เราเข้าเนี่ย เราเห็นเขาน่าจะทำต่ำลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยรอให้เขาลงมาแบบว่าใกล้ๆปลายไส้ของสีเขียวแท่งนี้หน่อย แล้วก็กดขึ้นนะคะ ก็ได้จุดที่ดีก็ชนะไปนะคะ เห็นไหม ตอนนี้แรงขายเทเข้าแล้ว แรงขายไม่ยอมแล้วค่ะ เพราะว่าทดสอบหลายรอบแล้วเนาะ ตอนนี้ทะลุจะน่าจะกะทะลุได้แล้วนะคะ ก็หมายนี้ชนะไปค่ะ กว้างด้วยนะคะ โซนไม่พอกว้างอีก อันนี้ดูว่าแรงซื้อดุพอไหม ด้วยเห็นเป็นแท่งแดงอยู่ใหญ่กว่าแท่งเขียวนะคะ อันนี้ แล้วเขาขึ้นมาที่เส้นกิจเนาะ ก็เลยกดนะ แต่รู้สึกว่าแรงซื้อจะเข้าแล้วแหละ <laughs> ดูสิ โอเค แบบนี้ก็รอดสิ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือแรงซื้อเข้านะคะ เขาอยู่ที่แนวพอดีใช่ไหม เนี้ยที่เราตีไว้ก็คือเป็นโซนอยู่เนาะ ตอนแรกเขาเป็นโซนของแรงขายแล้วค่ะ เอ้ย แรงซื้อแหละ แนวไกลด้วย เป็นแนวโดจิเนาะ เข้ามาทดสอบไปแล้ว 1 1 2 3 ซึ่งแท่งลงมาก็เป็นโซนแรงขายที่แท่งใหญ่อยู่นะคะ พอคราวนี้ตรงเนี้ยเขาปิดได้ในแนว แต่แท่งเนี้ยไปปิดบนแนว แต่ด้วยความที่แรงซื้อก็แรงขายก็ดุ คราวนี้แท่งนี้ขึ้นไปก็ปิดลงมาอยู่ในแนวเลยแท่งใหญ่กลืนกินแท่งเขียวนี้ไปเลย คราวนี้พอแท่งเข้าเราเห็นเขาขึ้นมาตรงนี้มีเส้นกิจอยู่นะคะ ซึ่งเป็นตรงนี้เป็นแนวเก่าด้วย ตรงนี้เป็นแนวเก่า แล้วตรงนี้เป็นเส้นกิจ เจ้าก็เลยตีเป็นสีเหลืองด้วย แต่ว่าเส้นกิจอยู่บนนี้เลยขึ้นมานิดเดียวนะคะ พอคราวนี้พอเขาขึ้นมาก็เลยกดเลย แล้วก็ตามคาดคือแรงขายยังมีแรงอยู่ แรงขายก็ตบลงไปได้นะคะ แรงอยู่ แต่ข้างล่างก็แรงซื้อแรง พอแท่งถัดมาเห็นไหมคะ แรงซื้อเข้าแท่งใหญ่เลยนะคะ ก็ไม้นี้ก็ชนะไปค่ะอือหือ อือหือ อือหือ ดูไม่เจอเลย อื้อหือ <gasps> พี่จะเล่นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โหด โหดมาก โหดมากเลย ได้ติดบนด้วยนะ <laughs> กดที่แนวนะคะ แต่ติดบนแนวนะคะ ตื่นเต้นไป ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเนาะ พักก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นเย็นพี่ ใจเย็นเย็น ขึ้นไปก่อน กดบนแนวนะคะ กดบนแนวที่แท้ทรู อันนี้แพ้ไปนะคะ หมดกัน ก็พอดีแรงซื้อแรงขายยังเยอะอยู่นะคะ ก็เลยแรงขายเข้าเลยคราวนี้ แพ้ไปเลยค่ะ โอเค อันนี้คือ ตอนเข้าเปิดมาแล้วกดไม่ทันนะคะ เราก็ รอเนาะ เพราะตรงนี้เขาปิดเป็นโดจิเขียวหนึ่ง โดจิแดงมาถึง ตรงปลายไส้นี้นะคะ ของตรงนี้ แล้วเขาก็โดนดีดกลับมาเป็นโดจิแดงนะคะ คราวนี้เราก็รอให้เขาขึ้นไปตรงแถวแถวเส้นกิจแล้วก็กดนะคะ ก็ <laughs> ได้ที่แนวพอดีนะคะ ก็ไม้นี้ได้จุดที่ดีด้วยเนาะ ได้บนแนวก็เลยชนะไปนะคะ แล้วแรงขายแรงซื้อก็เข้าแล้วนะตอนนี้นะคะ เข้าแรงด้วย ก็ ไม้นี้ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมด 5 ไม้ ชนะ 4 แพ้ 1 นะคะสำหรับวันจันทร์ของต้นเดือนก็จะชิวๆหน่อยนะคะ ก็เป็นไงคะ ดูกันแล้วเข้าใจการตีแนวดูแล้วเข้าใจการ เข้าการ reject ไหมคะ ก็ถ้าถูกใจยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเด็ด Trading Job ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ็อบลงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ